สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับติดตามรับชมรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการนะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้อยู่กับผมถวัลย์ เศรษฐ์เจริญนะครับทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับก็จะเจอกันทุกวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับที่สำคัญวันนี้ตรงกับ 14 กุมภาพันธ์นะครับก็คือวันวาเลนไทน์ด้วยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังคงพูดถึงเรื่องงานสำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับรวมถึงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนของจังหวัดสมุทรปราการรวมถึงนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลด้วยนะครับ สมาคมการประมงจังหวัดสมุทรปราการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายปลากระตักแห้งแล้วก็อาหารทะเลที่มีสารอาหารไอโอดีนแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสืบสานโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการครับ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการนายณัชวัน อลภาสเตชะเสนเป็นประธานในพิธีส่งมอบปลากระตักแห้งและอาหารทะเลที่มีสารไอโอดีนนะครับให้แก่พลเรือโทอาภาชพานนท์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 1 ผู้แทนกองทัพเรือเป็นผู้รับมอบเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณสมาคมการประมงจังหวัดสมุทรปราการก่อนนำไปส่งมอบในพื้นที่ดำเนินโครงการ โครงการดังกล่าวได้เริ่มขึ้นเมื่อปลายปีพ.ศ. 2538 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้เสด็จทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคเหนือทรงพบเห็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ป่วยเป็นโรคขาดสารไอโอดีนหรือโรคคอหอยพอกจำนวนมาก พระองค์ทรงตระหนักถึงพิษภัยของโรคนี้ที่อาจสร้างปัญหาให้กับสังคมในภายหน้าได้จึงทรงจัดตั้งโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีนขึ้นโดยพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อดำเนินโครงการในเบื้องต้น และจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ได้ทรงดำเนินโครงการนี้ต่อมาจนถึงปัจจุบัน ในส่วนของจังหวัดสมุทรปราการ สมาคมการประมงสมุทรปราการ และสมาคมการประมงคลองด่าน ได้ร่วมกันสืบสานโครงการ ด้วยการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายอาหารทะเลที่มีสารไอโอดีน โดยได้ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 29 แล้ว โดยในปีนี้ได้เชิญชวนสมาชิกชาวประมง องค์กรภาคเอกชน ประชาชนทั่วไป และร่วมกับกลุ่มสมาคมประมงจังหวัดตราด จันทบุรี ระยอง ชลบุรี สมุทรปราการ องค์การสะพานปลาจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดชุมพร รวมจำนวนสิ่งของน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายในปี 2568 ซึ่งได้แก่ปลากระตักแห้ง 7,980 กิโลกรัม ปลาทูเค็ม 7,980 กิโลกรัม ปลากระป๋อง 52,000 กระป๋อง น้ำปลา 12,492 ขวด กะปิ 2,502 กิโลกรัม และเกลือไอโอดีน 15,000 กิโลกรัม
รัฐบาลได้สนับสนุนให้มีการวางโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในเรื่อง Digital ID Platform หรือระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้การประกอบธุรกิจและการทำธุรกรรมต่างๆ ในยุคดิจิทัลและไทยแลนด์ 4.0 มีความรวดเร็วและมั่นคงปลอดภัย การสมัครหรือการลงทะเบียนโดยผู้ที่จะขอใช้บริการจะต้องลงทะเบียนพิสูจน์ตัวตนกับผู้ให้บริการโดยประชาชน สามารถลงทะเบียนได้ด้วยตนเองผ่านโทรศัพท์มือถือหรือจะเดินทางไปลงทะเบียนณสำนักทะเบียนได้เช่นกัน การใช้บริการหลังจากสมัครแล้ว เมื่อจะเข้าใช้บริการต้องทำการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน หรือสิ่งที่ใช้ยืนยันตัวตนเพื่อแสดงว่าเป็นคนคนนั้นจริง เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงงานบริการที่เป็นดิจิทัลมากขึ้น กรมการปกครองได้ให้บริการ DOPA Digital Self Service ประชาชนสามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชัน บนมือถือเพื่อขอรับบริการด้านงานทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ อาทิการตรวจสอบข้อมูลตนเอง การขอย้ายที่อยู่ด้วยตนเอง การคัดและรับรองเอกสารด้านการทะเบียน หรือการทำธุรกรรมภาษีร่วมกับกรมสรรพากร เพื่อช่วยให้ผู้ประกอบการและผู้เสียภาษี สามารถทำธุรกรรมภาษีได้ง่าย ช่วยลดต้นทุน และให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลอีกด้วย และกรมการปกครองได้พัฒนาระบบเปรียบเทียบภาพใบหน้า Face Verification Service เพื่อให้หน่วยงานผู้ให้บริการด้านพิสูจน์ และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ใช้บริการโดยการส่งเลขประจำตัวประชาชน พร้อมรูปภาพใบหน้าตามรูปแบบที่กรมการปกครองกำหนดเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลอัตลักษณ์ของกรมการปกครอง และตอบกลับผลการเปรียบเทียบเป็นร้อยละของคะแนน Drive for Changing Thailand เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดี ด้วยเทคโนโลยีขับเคลื่อนประเทศผ่านแอปพลิเคชันไทยดี
ครับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดก็เดินหน้าเผาทำลายยาเสพติดของกลางกว่า 27 ตันนะครับจาก 151 คดีณศูนย์บริหารจัดการวัสดุเหลือใช้อุตสาหกรรมบริษัทอัคคีปราการจำกัดมหาชนนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับโดยมีผู้บริหารส่วนราชการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงสื่อมวลชนตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยเยาวชนอาเซียนจาก 9 ประเทศ จากโครงการพัฒนาเครือข่ายเยาวชนระหว่างประเทศเพื่อเป็นการป้องกัน ปัญหายาเสพติดรุ่นที่ 4 นะครับเข้าร่วมสังเกตการกระบวนการในการเผาทำลายร่วมเป็นสักขีพยานในการเผาทำลายยาเสพติดในทุกขั้นตอนนะครับเพื่อเป็นตัวแทนของประชาชนในการที่จะสร้างความเชื่อมั่นและก็การรับรู้ในวงกว้างถึงการดำเนินการต่อต้านยาเสพติดของกลางว่าได้ถูกทำลายตามกระบวนการอย่างโปร่งใสครับ รัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังการเผายาเสพติดครั้งนี้เป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการปราบปรามยาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากสังคมไทยการเผาทำลายยาเสพติดครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 7 ของปปส.และให้ความสำคัญกับการตรวจสอบได้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของนักกีฬาและเยาวชนซึ่งจะช่วยขยายเครือข่ายการรับรู้และความร่วมมือในการต่อต้านยาเสพติดไปสู่กลุ่มคนรุ่นใหม่ การเผาทำลายยาเสพติดก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายยาเสพติดที่ให้สามารถทำลายยาเสพติดได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้คดีสิ้นสุดเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างรวดเร็วมีความรัดกุมโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน ซึ่งยาเสพติดที่เผาทำลายในครั้งนี้นะครับประกอบไปด้วยยาบ้า 145 ล้านเม็ดยาไอซ์ 7.56 ตันเฮโรอีน 504.82 กิโลกรัมเคตามีน 1,472.44 กิโลกรัมโคเคน 5.99 กิโลกรัมยาอี 8.42 กิโลกรัมสารผสมแฮปปี้วอเตอร์ 8.97 กิโลกรัมแล้วก็ยาเสพติดประเภทอื่นๆน้ำหนักรวมสิ่งห่อหุ้มกว่า 27.51 ตันจาก 151 คดีครับ
ที่เขียนเนี่ยเราจะเขียนป้ายตรงนี้ด้วยนะคะว่าเป็นไทยน้ำ
ครับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับรับชมในส่วนของการป้องกันกำจัดลูกน้ำยุงลายซึ่งก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกนะครับซึ่งจะมีวิธีไหนกันบ้างนะครับแล้วต่อจากนั้นกลับมาพบกันอีกครั้งครับ
โอ๊ยปวดหัวจัง ปวดข้อจังเลย
ยุงลายเป็นพาหะนำโรคร้าย โรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิก้า โรคไข้ปวดข้อยุงลาย ถึงกำจัดด้วยวิธีการฉีดพ่น
ก็เกิดขึ้นใหม่ได้ ให้ใครมา
แบบนี้ต้องกำจัดลูกน้ำตัดวงจรยุงลาย ภาครัฐ ชุมชน ประชาชนต้องร่วมมือกัน ใช้มาตรการ 3 เก็บป้องกัน 3 โรค เก็บบ้านให้ปลอดโปร่ง เก็บขยะเศษภาชนะไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ เก็บน้ำปิดให้มิดชิด ปิดฝาเทน้ำทิ้ง ทำต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เพื่อตัดวงจรระบาด ไข้เลือดออกจะสิ้นฤทธิ์ถ้าประชารัฐร่วมใจพิชิตลูกน้ำ โหลดแอปพลิเคชันพิชิตลูกน้ำยุงลาย ใช้เป็นตัวช่วยกำจัดลูกน้ำยุงลาย หยุดลูกน้ำยุงลาย เริ่มได้ที่บ้านคุณ
ครับคุณผู้ชมกลับเข้ามาสู่รายการทุกสุขแอทสมุทรปราการกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับปัญหายาเสพติดที่เป็นภัยร้ายแรงที่ส่งผลกระทบต่อประเทศชาติแล้วก็ประชาชนในทุกกลุ่มนะครับซึ่งรัฐบาลก็ได้ตระหนักและให้ความสำคัญในการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยให้มีความมั่นคงมีความปลอดภัยสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับซึ่งนอกจากการป้องกันและปราบปรามแล้วการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดก็ถือเป็นเรื่องสำคัญอีกด้วยครับ ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสมุทรปราการจึงได้จัดโครงการฝึกอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ป่วยยาเสพติดจิตเวชเพื่อลดอันตรายจากการใช้ยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ศูนย์พัฒนาพฤตินิสัยจังหวัดสมุทรปราการที่ตำบลบางปลาอำเภอบางพลีโดยกลุ่มเป้าหมายก็ได้แก่ผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตจากการใช้ยาเสพติดที่มีแนวโน้มก่อความรุนแรงที่เป็นอันตรายต่อครอบครัวชุมชนและสังคมและผู้ป่วยยาเสพติดอื่นๆที่มีความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือจำนวน 30 คนมาเข้ารับการฝึกอบรมมีกำหนดระยะเวลา 30 วันโดยวิทยากรครูฝึกและเจ้าหน้าที่จะให้การฝึกอบรมเพื่อฟื้นฟูพัฒนาสภาพร่างกายและจิตใจอย่างใกล้ชิดเมื่อการฝึกอบรมแล้วเสร็จหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางสตส.ภาคประชาชนในแต่ละอำเภอก็จะเข้าไปติดตามดูแลช่วยเหลือในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง คืออย่างที่เราทราบกันนะครับว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดในประเทศก็ยังคงเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและความปลอดภัยของประชาชนและสังคมโดยรวม ข้อมูลผลการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดก็พบว่าคือคนไทยมีแนวโน้มประสบกับภาวะเครียดซึมเศร้าและพึ่งพายาเสพติดเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งมีผู้ป่วยยาเสพติดจำนวนหนึ่งมีความเสี่ยงที่อาจจะก่อความรุนแรงจึงต้องให้ความสำคัญกับการบำบัดฟื้นฟูดูแลรักษาและติดตามผู้ป่วยกลุ่มนี้เพิ่มมากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดความสูญเสียทั้งต่อสังคมและต่อตัวผู้ป่วยเอง ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสมุทรปราการตระหนักถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาดังกล่าวจึงได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตจากการใช้ยาเสพติดมาบำบัดฟื้นฟูดูแลช่วยเหลือในด้านต่างๆและก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปในทางที่ดีเพื่อให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตในครอบครัวชุมชนและก็สังคมได้อย่างปกติ ลดปัญหาความรุนแรงจากยาเสพติดในพื้นที่อย่างยั่งยืนด้วยครับ
เราไม่ได้ถูกทอดทิ้งนะครับขอให้พลิกตรงนี้วันนี้ นะครับสู้ไม่สู้ โอ้น่ารักที่สุดเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องของค่าฝุ่น PM 2.5 ก็ยังคงเป็นปัญหาที่สำคัญอยู่ในขณะนี้นะครับ เราจะไปพักกันสักครู่ไปรับชมวิธีในส่วนของการป้องกันตนเองแล้วก็บุคคลในครอบครัวให้ห่างจากปัญหาค่าฝุ่น PM 2.5 ว่าจะมีวิธีอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็กลับมาติดตามรับชมรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการในช่วงสุดท้ายกันต่อครับ
PM 2.5 มีขนาดเล็กมาก มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สามารถล่องลอยและปะปนกับมลพิษอื่นในอากาศได้นาน เมื่อสูดดมเข้าไป สามารถผ่านเข้าไปยังถุงลมปอด หลอดเลือด และส่วนต่างๆของร่างกาย ปกติแล้วร่างกายก็มีกลไกปกป้อง นอกจากได้รับปริมาณมากเกินไป เกินกว่าความสามารถของร่างกายที่จะทำลายได้ ฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่ได้เกินค่ามาตรฐานทุกพื้นที่ และพื้นที่ที่ค่าเกินมาตรฐานก็ไม่ได้ค่าสูงตลอดเวลา กลุ่มเสี่ยง ได้แก่ ผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์ เด็กเล็ก ผู้ป่วยด้วยโรคประจำตัว เช่น โรคระบบทางเดินหายใจ หอบหืด ภูมิแพ้ โรคหัวใจ เป็นต้น ให้หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีฝุ่นละอองขนาดเล็กเกินมาตรฐาน ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ให้สวมหน้ากากป้องกัน งดออกกำลังกายนอกบ้านหรือกลางแจ้ง กลุ่มอาชีพเสี่ยงได้แก่ ตำรวจจราจร แม่ค้า วินมอเตอร์ไซค์ คนงานก่อสร้าง เป็นต้น ให้สวมหน้ากากป้องกัน และลดระยะเวลาในการสัมผัส โดยเฉพาะในช่วงเช้าตรู่ และช่วงที่กรมควบคุมมลพิษเตือนระดับฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่เกินมาตรฐาน เปลี่ยนหน้ากากป้องกันทุกวัน หรือเมื่อรู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออก เมื่อกลับบ้านควรอาบน้ำ สระผม และเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที การลดฝุ่นละอองขนาดเล็กในบ้าน เช่น งดการสูบบุหรี่ งดการใช้เตาถ่าน งดการใช้สเปรย์ฉีดพ่นในบ้าน งดการจุดธูปเทียนในบ้าน งดการทำอาหารปิ้งย่างในบ้าน งดการทำความสะอาดบ้านด้วยไม้กวาด เป็นต้น ให้ทำความสะอาดบ้านของใช้ภายในบ้าน โดยใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดให้สะอาด หลีกเลี่ยงการใช้ไม้กวาดทำความสะอาด เพราะจะทำให้ฝุ่นกระจายมากยิ่งขึ้น การลดฝุ่นละอองขนาดเล็กนอกบ้าน เช่น ไม่เผาขยะ ไม่เผาป่า ลดการใช้รถยนต์ส่วนตัว ไม่สูบบุหรี่ในที่สาธารณะ เป็นต้น สังเกตอาการผิดปกติ เช่น ไอบ่อย หายใจลำบาก หายใจถี่ หายใจมีเสียงวีด แน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก ใจสั่น คลื่นไส้ เมื่อยล้าผิดปกติ หรือวิงเวียนศีรษะ ให้รีบไปพบแพทย์
ครับกลับมารับชมรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการในช่วงสุดท้ายกันต่อนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ขานรับนโยบายของรัฐบาลในการรณรงค์ให้ประชาชนนั้นลดละเลิกการเผาวัสดุทางการเกษตรเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาค่าฝุ่นละออง PM 2.5 จากภาคการเกษตรนะครับโดยได้ทำการมอบหมายให้กรมพัฒนาที่ดินจัดโครงการรณรงค์ไถกลบตอซังคนละครึ่งนะครับภายใต้แนวความคิดละลายตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมประจำปีงบประมาณ 2568 ณ แปลงนาเกษตรกรนะครับข้างบริษัท SK 2002 การโยธาจำกัดที่ตำบลคลองสวนอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการก็สามารถทำนาได้ตลอดทั้งปีนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในเขตชลประทานหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตก็จะมีฟางข้าวแล้วก็ตอซังเหลือในแปลงนาอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งบางส่วนนั้นก็ถูกเผาทำลายส่งผลให้ดินเสื่อมโทรมนะครับมีการสูญเสียจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เกิดมลพิษ กรมพัฒนาที่ดินก็มีภารกิจในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรดินแล้วก็เป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมให้เกษตรกร ลดละเลิกการเผาเศษวัสดุทางการเกษตร กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้มอบหมายให้สถานีพัฒนาที่ดินสมุทรปราการสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต1จัดงานโครงการรณรงค์ไถกลบตอซังคนละครึ่งภายใต้แนวคิด สลายตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อสร้างความตระหนักให้เกษตรกรทำเกษตรกรรมที่ไม่เผาฟางและตอซังพืชรวมถึงรณรงค์ส่งเสริมและสนับสนุนให้องค์ความรู้แก่เกษตรกรในด้านการใช้น้ำหมักชีวภาพจากสารเร่งซุปเปอร์พด2เพื่อทำการหมักฟางข้าวและตอซังให้เกิดเป็นปุ๋ยในแปลงนา ร่วมกับการใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพจากสารเร่งซุปเปอร์พด1เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินก็ทำให้โครงสร้างหน้าดินเหมาะสมต่อการเพาะปลูกช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและก็ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมีช่วยลดความเป็นพิษจากดินเค็มสามารถใช้ประโยชน์ที่ดินได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืนแล้วก็ยังช่วยลดปัญหาหมอกควันฝุ่นละอองนะครับแล้วก็ลดผลกระทบต่อการเกิดภาวะโลกร้อนซึ่งก็เป็นการดำเนินตามนโยบายของรัฐบาลในการรณรงค์ให้ประชาชนลด และเลิกการเผาวัสดุทางการเกษตรเพื่อแก้ไขปัญหาค่าฝุ่นละออง PM 2.5 จากภาคการเกษตรและสอดคล้องกับมาตรการการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมปี 2568 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกด้วย การจัดงานโครงการรณรงค์ไถกลบตอซังคนละครึ่งภายใต้แนวคิดสลายตอซังสร้างดินยั่งยืนฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมประจำปีงบประมาณ 2568 ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดินก็เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงการไม่เผาฟางและตอซังพืชลดปัญหาหมอกควัน มลพิษจากฝุ่นควันไม่ทำลายโครงสร้างดินและจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์รวมถึงทำให้เห็นประโยชน์ ของการไถกลบตอซังแทนการเผาที่สามารถช่วยเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุในดินและก็ปรับปรุงโครงสร้างของดินให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นครับ
บริษัทอีซี่ เอาคำ
ครับทั้งหมดนี้ก็คือรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมรับชมรีรันนะครับของทุกสุขแอทสมุทรปราการได้ทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผ่านทางประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็ช่องทางของสาครเคเบิลไม่ว่าจะเป็นทางช่อง 12 แล้วก็ทางเพจ Facebook ของสาครเคเบิลทีวีสมุทรปราการฉะเชิงเทรานะครับก็ต้องขอขอบคุณทางสื่อประชาสัมพันธ์ของจังหวัดสมุทรปราการที่ร่วมกับทางบริษัทสาครเคเบิลจำกัดนะครับคุณผู้ชม ก็กลับมารับชมรายการทุกสุขแอทสมุทรปราการได้ใหม่ในวันศุกร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมพร้อมด้วยทีมข่าวทุกท่านลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ